หลายท่านเลยนะครับที่ลงไปในพื้นที่แล้วก็ขอขอบคุณนะที่ ดำเนินการได้ ที่ก็ถือว่าน่าจะ เรื่องทรัพย์สินน่าจะได้ 100% นะเรื่องตัวบุคคลก็เดี๋ยวเราก็ไล่ล่ากันต่อไปนะครับก็ ขอบคุณทีมงานทุกท่านนะครับแล้วก็ อยากจะให้เร่งดำเนินการนะโดยเร็วนะครับที่จะได้ สรุปคร่าวๆก่อนครับเพื่อเอาไปใช้ นำเสนอกันต่อไปโดยด่วนนะครับทีมงานก็ไม่ต้องรีบร้อนนะ ดำเนินการไปแล้วก็ปิดจ็อบไปแต่ละที่แต่ละที่แต่ละที่นะครับ ในส่วนของลิงก์เนี่ยเดี๋ยวพี่ว่า ทางศูนย์ข่าวที่นี่เนี่ยอาจจะเฝ้าดูต่อไปนะครับพี่นั่งอยู่ตรงนี้แหละนะครับจนกว่าโอจะหมดแรงนะโอหมดแรงเมื่อไหร่พี่ก็ไป โอเคครับ
ขอบคุณมากครับผม เอาหมดแรงหมดแรงตอนนี้ไป อ่ะ
ปิดเลย
ปิดถ่าย